ข้อ สี่สิบแปด ครับ กลุ่มดาวใดอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูร้อน กอไก่แคสซิโอเปีย ขอไข่ไลรา คอควายโอไรออน และงองูอควาเรียส ข้อนี้พูดถึงสามเหลี่ยมฤดูร้อนนะครับ สามเหลี่ยมฤดูร้อนเนี่ยครับ ก็คือเกิดจากการที่มีดาวเด่นอยู่สามดวงใน ท้องฟ้าฤดูร้อน นะครับ ท้องฟ้าในฤดูร้อนที่จะเห็นได้ชัด ในช่วงกลางในช่วงหัวค่ำนะครับ ก็คือจะมีดาวสามดวงนี้ครับ คือเวกา เดเนบ และอัลแตร์นะครับ โดยเวกานะครับเป็นดาว ที่อยู่ในกลุ่มดาวไลล่าครับ กลุ่มดาวไลล่าหรือกลุ่มดาวพิน นะครับ ดังนั้นกลุ่มดาวที่อยู่ในสามเหลี่ยมฤดูร้อนคือตอบข้อขอไข่เลยครับ คือกลุ่มดาวไลล่าหรือกลุ่มดาวพินนะครับ โดยดาวนั้นคือดาวเวกา นะครับ ต่อมาครับ จะมีดาวนอกจากดาวเวกาที่อยู่ในกลุ่มดาวไลล่าหรือกลุ่มดาวพินแล้ว ยังมีดาวเดเนบ เดเนบอยู่ในกลุ่มดาวซิกนัสหรือกลุ่มดาวหงส์นะครับ กลุ่มดาวหงส์ ซิกนัส แล้วก็มีดาวอัลแตร์อัลแตร์นะครับ อยู่ในกลุ่มดาว นกอินทรีครับอควิล่า หรือนกอินทรี นะครับ นี่ก็คือกลุ่มดาวของสามเหลี่ยมฤดูร้อนนะครับ มีอยู่สามกลุ่ม มีดาวสามดวงด้วยกันคือเวกาในกลุ่มดาวพินหรือไลล่านะครับ เดเนบในกลุ่มดาวหงส์หรือซิกนัส และอัลแตร์ในกลุ่มดาวนกอินทรีหรืออควิล่าครับ ต่อมาครับ มันยังมีสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือสามเหลี่ยมฤดูหนาวนะครับ สามเหลี่ยมฤดูหนาว ก็ประกอบด้วยดาวสามดวงจากสามกลุ่มดาวเหมือนกัน ซึ่งสามเหลี่ยมฤดูหนาวจะเห็นได้ชัดในท้องฟ้าฤดูหนาวครับ ประกอบด้วยดาว บีเทลจูสนะครับ บีเทลจูส บีเทลจูสอยู่ในกลุ่มดาวโอไรออนนะครับ หรือกลุ่มดาวชื่อภาษาไทยคือกลุ่มดาวนายพราน หรือบางที่จะเรียกว่ากลุ่มดาวคันไถ หรือกลุ่มดาวเต่า ก็แล้วแต่สถานที่นะครับ ลักษณะเด่นของกลุ่มดาวนายพรานนะครับ เด่นมากคือมีจะมี ดาวสามดวงเนี่ยครับเรียงต่อกันตรงนี้เรียกว่าเข็มขัดนายพรานครับ แต่บีเทลจูสอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับคือซีริอุสซีริอุสนะครับ เป็นดาวที่สว่างมากๆในท้องฟ้าครับ อยู่ในกลุ่มดาวสุนัขใหญ่นะครับ หรือว่าคานิส เอ่อ คานิส เมเจอร์นะครับ แล้วก็มีดาว โปร โปรซิออนครับ อยู่ในกลุ่มดาวสุนัขเล็กหรือคานิสไมเนอร์นั่นเองครับ นี่คือสามเหลี่ยมฤดูหนาวนะครับ ดังนั้นโอไรออนอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาว ส่วนดาวกลุ่มอื่นครับแคสซิโอเปียแคสซิโอเปียนะครับคือกลุ่มดาวค้างคาวนะครับ ลักษณะเด่นของกลุ่มดาวค้างคาวคือจะมีดาวเรียงต่อกันประมาณห้าดวงเป็นตัว เอ็ม ประมาณนี้นะครับเป็นค้างคาวส่วนอควาเรียสนะครับอควาเรียสคือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะครับ คนแบกหม้อน้ำ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวจักรราศีครับเป็นจักรราศีกลุ่มนะครับ ราศีกลุ่ม ดังนั้นข้อนี้ถามถึงสามเหลี่ยมฤดูร้อนก็คือดาวสามดวงนี้ครับเวกาเดเนบอัลแตร์ในกลุ่มดาวไลราซิกนัสและก็อควิลานะครับ